สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เจอกันอีกแล้วกับเพจใกล้หมอฟันนะครับ วันนี้เราก็จะมารู้เกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธีกันก่อนนะครับ ติดตามกันเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าก่อนที่เราจะแปรงฟันได้เราก็ต้องมีแปรงสีฟันกับยาสีฟันใช่ไหมครับ ทีนี้การเลือกแปรงสีฟันที่ดีก็คือว่าต้องเป็นแปรงขนนุ่มเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ให้แนะนำให้ใช้แปรงขนแข็งหรือว่า ขนปานกลางหรือแข็งมากนะครับ ต้องเป็นแปรงขนนุ่มเท่านั้น ส่วนรูปแบบจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ที่เราชอบนะครับ แล้วก็ จับต้องถนัดมือนะครับ ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไป แล้วก็หัวแปรงก็คือต้องพอดีกับกับพุงแก้ม เพราะว่าถ้าใส่แปรงเข้าไปในปากเราแล้วเนี่ย ถ้าใหญ่มากเราอาจจะอาเจียนง่ายได้ แต่ถ้าเกิดเล็กมากเล็กเกินไปมันก็จะทำความสะอาดไม่ครอบคลุมตัวฟันทั้งหมด นะครับ ทีนี้ การเลือกแปรงก็ง่ายๆนะครับ ก็คือว่า เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อย่างแรกคือ soft อย่างที่สองคือด้ามจับนะครับ อย่างที่สามคือหัวแปรง ซึ่งตัวอย่างแปรงที่ผมจะมาใช้ในวันนี้เนี่ยจะไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งเป็นแปรงที่ได้มาจากญี่ปุ่น เห็นมันแปลกๆ ไม่เคยใช้ ก็ซื้อมาเพราะว่า มันจะ รูปลักษณ์มันจะแปลกนิดนึงนะครับ ทีนี้ มันจะคล้ายๆแบบนี้ การเลือกแปรงคือขนต้องนิ่มนะครับ ไม่แข็ง แล้วก็หัวแปรงไม่ใหญ่เล็กจนเกินไปเวลาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ด้ามแปรงก็จับถนัดมือ ซึ่งวิธีการจับแปรงนะครับ คือต้อง จับโดยลักษณะการกำแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ อันนี้ผมจะใช้มือซ้ายผมถนัดมือซ้ายแล้วก็มือขวาถนัดสองมือนะครับทีนี้ใช้มือซ้ายแปรงให้ดู นั้นการจับคือเราจะใช้ข้อมือนะครับหมุน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแปรงที่ถูกวิธีกันว่า หมุนยังไงนะครับนี่นะฮะ ใช้ข้อมือจับแบบนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการแปรงกันครับ ซึ่งวิธีการแปรงนะครับก็เรียกว่าวิธีการแปรงแบบขยับปัดนะครับ บางคนชอบถูแบบตรงๆ อย่างนี้เรียกว่าลากเข้าลากออกนะครับ หรือถู อย่างในโฆษณาที่เราเห็นอันนี้คือผิดนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะแปลงตามโฆษณา ซึ่งไม่ใช่นะครับ ถูนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูรูปกันสาธิตกันว่าทำไมถูแบบนี้กับวิธีการวางแปรงที่ถูกวิธีนั้นทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสาธิตวิธีการแปรงที่ทุกคน ชินนะครับ คือการถูไปถูมาสังเกตไหมครับว่า ตัวขนแปรงเนี่ยเวลาเราถูตรงๆมันจะไม่เข้าถึงซอกฟันลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตรูปนี้ดีๆนะครับว่าถ้าเราวางแปรงตรงๆโดยไม่มีการเอียง เวลาเราแปรงถูไปถูมาขนแปรงก็จะไม่ผ่านซอกฟัน ขี้ฟันก็จะติดบริเวณซอกฟันนั้นได้เห็นไหม ซึ่งวิธีที่จะแนะนำนะครับเขาเรียกว่าวิธีการแปรงฟันแบบขยับปัด หลักการง่ายๆก็คือการวางแปรงก็คือขนแปรงต้องเอียง สี่สิบห้า องศาระหว่างเหงือกและฟันนะครับ แล้วก็ขยับเบาๆประมาณ สองถึงสาม มิลแล้วก็ปัดนะครับ โดยใช้ข้อมือในการสะบัดนะครับ ดูจากรูป
อย่างเดิม เธอจะรู้บ้างไหมแค่อะไรเล็กๆทำให้คิดยังไงกับเธอ เพราะทุกทีที่เธอกระจับ
สังเกตดีๆนะครับว่าถ้าเราวางแปรง สี่สิบห้า องศาระหว่างเหงือกกับฟันนะครับ ขนแปรงก็จะเข้ามาในซอกฟันพอดี หลังจากวางถูกแล้วก็อย่าลืมขยับประมาณ สองถึงสาม มิลแล้วก็ปัดนะครับ ฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้นนะครับ นี่คือการสาธิตนะครับ ทีนี้จะเริ่มจากฟันหน้าบนก่อน ก็คือขยับเบาๆแล้วปัดลงเห็นไหมฮะ ก็เอียง สี่สิบห้า องศา ฟันล่างก็ต้องเอียงเหมือนกัน ไม่ได้ถูกแบบตรงๆนะครับ เอียง สิบห้า องศาแล้วปัด ส่วน ฟันบนก็เหมือนกัน ก็คือให้เอียงแล้วก็ปัดเห็นไหม ใช้ข้อมือปัดทุกด้าน จริงๆผมถนัดกว่านี้แต่นี้แปรงหน้ากล้อง ซึ่งมันไม่ใช่กระจก มันก็เลยดูงงๆนะครับ ก็คือเอียงขยับปัดนะด้านลิ้นก็ขยับปัดทุกด้านทุกซี่ต้องขยับปัดหมดนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ขยับปัด จริงๆก็คือแปรง ทางด้านซ้ายให้หมด แล้วก็มาขวา แล้วก็แปรงด้านในซ้ายแล้วขวา แล้วก็มาแปรงด้านด้านล่าง ด้านนอกซ้ายขวา และด้านในซ้ายขวาให้เป็นระบบนะครับ ก็จะง่ายกับเรา ส่วนฟันหน้าถ้าแปรงไม่ได้ก็ดึงแปรงออกมาเห็นไหมครับ ดึงออกมา แต่ว่าต้องให้ขนแปรงโดนเหงือกและฟัน ตั้งแต่ฟันเคี้ยวบนและก็เคี้ยวล่างนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การแปรงแบบขยับปัด ก็บางคนอาจจะดูว่ายาก แต่ว่าลองฝึกการใช้ข้อมือนะครับ แล้วก็ฝึกหน้ากระจกว่าเราวางแปรงถูกไหม สี่สิบห้า องศาระหว่างเหงือกกับฟันแล้วก็ปัดนะครับ ใช้ได้ทุกด้านทุกซี่ แล้วก็สุดท้ายลืมแปรงลิ้นด้วยนะครับ ยังไงหวังว่าคงจะลองไปหัดกันดูนะครับ สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับถ้าหากว่าผมจะใกล้คุณอีกนิด อีกนิด อีกนิดจะได้ไหมโอ
ขอ้ได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิด